ดึงดึงดึงพี่ฟิล์มลงมาพี่ฟิล์ม <laughs> อยากขึ้นแต่ไม่กล้าขึ้นนะโอ้ยโอ้ย เฮ้ยลงมาเร็วพี่ฟิล์มลงมาลงมาลงมาพี่ฟิล์มขึ้นไปทำไม กินนะครับป้อนน้องด้วยค่ะ โอ้ไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับคิดถึงน่าดูเลยครับผม สุพรรษากับพี่ฟิล์มนะครับว้าย
อาคารที่ว่าเด็กทำกิจกรรมอยู่
อ๋อค่ะ
ครับของมสามก็ก็มาเจอเจอก็ช่วย
จะมาเจอประมาณกี่โมงแล้วคะหลังหลังจากสวดมนต์
คนเดียวครับเจอน้องคนเดียวก็
อ๋อ
แต่ว่าตั้ง
เดินมาจากตรงที่เราเดินมาเมื่อกี้แหละครับ
เอ่อตั้งแต่ตั้งแต่น้องอ่ะเข้าโรงเรียนมาก็สามครึ่งแล้วบ่าย
แต่ว่าจะเดินกลับไปที่ อาคารหกที่ว่าคุณครูปณิธานเนี่ยเป็นหัวหน้ากิจกรรมสวดมนต์มสามครับ
ครับ
ก็มา
จริงประตูรั้วโรงเรียนเราก็จะอนุญาตให้นักเรียนออกได้ก็คือหลังเลิกเรียน
ครับ
เอ๊ะมันก็จะมีบางบางวันที่ที่เด็กเนี่ยก็อาจจะขออนุญาตยามเพื่อที่จะไปซื้อของด้วยความเป็นเด็กดีเด็กที่ไม่เคยโดดเรียนเลยน้องอาจจะตกใจอาจจะกลัว
ครับ
แล้วก็หนีครูไปอีกทางหนึ่ง
ครับ
คาดว่าเขาน่าจะมาหากลุ่มม หก ที่สวดมนต์อยู่อีกฝั่งหนึ่งโดยการเดินลัดป่ามานี่แหละแล้วคุณครูเองก็ก็ไม่ได้ถึงกับวิ่งตามแต่ว่าหลังจาก
ครับ ไม่ได้วิ่งตามครับ
ดูนักเรียนซาซาแล้วเนี่ยคุณครูเองปณิธานเองเนี่ยตั้งใจจะเดินมาหานักเรียนม สาม ถึงซึ่งอยู่อีกฝั่งอาคารหนึ่ง
อีกฝากอาคารอีกฝั่งอาคารหนึ่งซึ่งมันจะเดินทะลุป่าได้ครับ
จากป้อมยาม เดินทะลุป่ามาเนี่ยมันจะใกล้ครูก็เลยต้องเดินมาเส้นนี้
ครับเดินทะลุป่ามาได้
ในขณะที่ครูเดินมานั่นแหละเขาก็มาเห็นน้อง
ก็ก็ช่วยเหลือในทันท่วงทีก็คือ รีบนำส่งโรงพยาบาลนั่นแหละครับผู้ผู้โทรคุณครูก็ ก็อยู่ในภาวะตกใจนะครับแล้วก็เศร้าเสียใจอยู่
เมื่อวานเนี่ยยังคุยกันเนี่ยสภาพจิตใจคุณครูก็ยังแย่อยู่นะคุณครูปณิธานก็ยังแย่
ก็ยังก็ยัง แย่อยู่ครับ
ถ้าเป็นถ้าจะเรียกคำอีกคำนึงก็คือคชอาณาจักร
พัฒนาจากก็คือที่นี่ใช่ไหม
ที่ตรงนี้
สุพรรษา
คชอาณาจักร
สุพรรษาร้องหน่อยเร็ว
ศาลาสุ
สุพรรษา
นี่นี่หลังนี้นะที่เพิ่งทำมุ้ง
ครับ
แต่ที่อื่นไม่มีนะ เพิ่งทำไม่เดือน อาการปกติของเขาแหละ
เชือกเป็นล้าน
ล้านค่ะหลักล้านอะเห็นว่าอุปกรณ์นี่น่าจะหลายล้าน
ออกมาจากท้องเนี่ยออกมาจากท้องสักสองสามเดือนเขาขายกันอยู่วันเท่าไหร่
สองล้านเลยจ้ะ
สองสองล้านตัวผู้
ตัวผู้ตัวเมียก็สองล้าน
สองล้าน
บอกให้ว่าออกมา
เขาจะมีหลักการดูด้วยใช่ไหมวิธีการดู
ตัวผู้ตัว
ครับผมก็ขอบคุณนะครับคุณครูปณิพานนะครับที่ ได้เดินไปในจุดตรงนั้นแล้วก็ได้ช่วยเหลือ น้องฟิล์มนะครับหรือหลานผมนี่แหละ แต่ ช่วยเหลือแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จในการ ที่จะ มียังมีชีวิตอยู่เนาะ อันนี้ผมก็ไม่ขอติดใจอะไรทั้งนั้นนะครับผมขอบคุณด้วยซ้ำไปนะครับคนขอบคุณจริงๆนะครับ ถ้าไม่มีคุณครูเดินไปตรงนั้น ผมยังไม่รู้จะไปหาหลานตรงไหน ข่าวที่ออกนะครับว่า นักเรียนหรือนักศึกษาเนี่ยม หก โดดโรงเรียน แล้วไปตาย ในป่า เป็นปริศนาเนี่ยครับก็จริงๆแล้วผมอยากจะให้แก้ตรงนี้ผมไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าผมเคยเจอมาแล้วนะ ผมไม่ขอจองเวรจองกรรมกับใครนะครับเกิดมาชาติเดียวคนเรา มาตัวเปล่าถ้าเราจะกลับไปเราขอเอาแค่คุณงามความดีติดตัวไปแค่นั้นอย่างอื่นไม่มีใครเอาไปได้หรอกครับ
ไหนไหนออนกันหรือยังคะออนกันให้แม่แม่ดูหรือยังคะออนกันหรือยังเออออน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 
เสียงก่อน
ออนหรือยังออนหรือยัง เออออนเก่งจังเลยนี่ สุพรรษาคนสวยนี่ พี่ฟิล์ม เอาอีกพี่ฟิล์มเอาอีก <laughs> ติดน้ำลายเขาก็ยังทานเนาะ นะ <laughs> เอาอีกพี่ฟิล์มเอาอีก ดูตาเขาครับ
พอแล้วพอแล้ว
หนูด้วยพี่ฟิล์มอุ้มหนูด้วยเออ จุ๊บปะนะ โอ้โห ความผูกพันความคิดถึงครับ สุดซึ้งเหนือคำบรรยายครับผม เอออุ้มแล้วพี่ฟิล์มอุ้มแล้วแพนด้าไปแล้วเฮ้ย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  เฮ้ยเลยฟิล์มวิ่งขึ้นสิบล้อเออ กอดไว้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 เออกอดไว้ กอดกอดไว้เร็ว กอดไว้กอดไว้เร็ว